ทีนี้มาดูในเรื่องของผู้ประกันตนกันบ้างค่ะคุณผู้ฟัง ในเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นข่าวดี จ่ายเงินสมทบผ่านทางแอปเป่าตังได้ฟรีนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ผลักดันยอดผู้ประกันตนนะคะจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ เราไม่ต้องเดินทางไปจ่ายถึงที่นะคะ สามารถจ่ายได้เลยผ่านทางแอปเป่าตังนั่นเองนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างสำนักงานประกันสังคม กับธนาคารกรุงไทย เพื่อเปิดให้บริการชำระเงินสมทบ กองทุนประกันสังคมมาตรา 39 และมาตรา 40 ผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังค่ะ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่จริงๆเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ 19 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกนะคะให้แก่ผู้ประกันตนได้ลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็ตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลนะคะของ โลกปัจจุบันนี้นะคะ โดยนายพิพัฒน์ก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยมุ่งพัฒนาบริการให้ทันสมัยค่ะ สอดคล้องกับพฤติกรรมของพี่น้องประชาชนที่หันมาใช้ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น โดยความร่วมมือครั้งนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ประกันตนสามารถชำระเงินสมทบผ่านทางแอปเป่าตังได้ทุกที่ทุกเวลาลดข้อจำกัดด้านเวลาแล้วก็การเดินทาง โดยผู้ประกันตนมาตรา 39 ค่ะ สามารถที่จะชำระเงินสมทบงวดปัจจุบันแล้วก็ชำระเงินสมทบย้อนหลังพร้อมกับเงินเพิ่มตามกฎหมายถ้ามีนะคะ ขณะที่ผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถชำระเงินสมทบงวดปัจจุบันชำระเงินสมทบล่วงหน้าได้สูงสุด 12 เดือนรวมชำระเงินสมทบไม่เกิน 13 เดือนนะคะ โดยผู้ที่ประกันตนไม่ต้องเสียค่าบริการค่ะ ทางสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้รับผิดชอบ และในอนาคตก็จะเพิ่มช่องทางการชำระเงินสมทบ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน SSO Plus ด้วย ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพัฒนาคาดว่าจะใช้บริการได้ในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็ยังบอกอีกนะคะว่าการชำระเงินสมทบผ่านระบบดิจิทัลได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยปี 2567 ค่ะ พบว่าร้อยละ 95.53 ของผู้ประกันตนมาตรา 39 ชำระเงินสมทบผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มีเพียงร้อยละ 4.47 นะคะ ที่ยังไม่ชำระเงินที่กระทรวงขออภัยค่ะอย่างที่ยังไม่ได้ชำระเงินที่ทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ เช่นเดียวกันกับผู้ประกันตนมาตรา 40 ค่ะ ที่ใช้ช่องทางออนไลน์ถึงร้อยละ 6.67 ซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะจะมีผู้ประกันตนมาจ่ายเงินสมทบเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งก็มีสัดส่วนเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระเป็นส่วนใหญ่นะคะทั้งนี้ค่ะปัจจุบันนะคะสำนักงานประกันสังคมมีช่องทางรับชำระเงินสมทบผ่านโมบายแอปพลิเคชันหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยเน็กนะคะแอปเป่าตังแอป BAAC Mobile ของธกส.แล้วก็ Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพแล้วก็ Shopee Pay ด้วยนะคะส่วนทางด้านของนางมารศรีใจรังสีค่ะเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็ได้บอกนะคะว่าการพัฒนาโครงสร้างระบบชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์นะคะของรัฐบาลที่มุ่งยกระดับบริการภาครัฐให้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยค่ะลดภาระประชาชนเพิ่มช่องทางการจ่ายเงินแบบเงินสดเพื่อแบบไร้เงินสดนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจด้านดิจิทัลนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของ การใช้เงินต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัยมากขึ้นทุกวันนี้แทบจะไม่ถือเงินสดกันแล้วค่ะคุณผู้ฟังจะใช้แต่แบบเป็นสแกนจ่ายกันซะมากกว่าทีนี้เนี่ยในทางด้านของภาครัฐเองเนี่ยก็พยายามที่จะหาวิธีการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่ใช้บริการหรือพี่น้องประชาชนของเราด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะช่วยลดในเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะสามารถที่จะชำระได้ผ่านทางแอปพลิเคชันของเป๋าตังแล้วก็โมบายแบงกิ้งด้วยนะคะ